มึงไร้น้ำใจอะไรมึงไม่เคยชกเลยตีแต่เข่ามันภูมิใจใช่ไหมครับเราเห็นคนใส่กางเกงแล้วมีป่ามวยไทยเราเห็นคนใส่มงคลเราเห็นคนคาดที่ที่แขนก็ตรงเนี้ยครับยังดีว่าเรามีผู้บุกเบิกไปตั้งค่ายมวยสอนมวยไทยแบบดั้งเดิมอยู่ในต่างประเทศนะเช่นสกัดพรทวีเป็นต้น เนี่ยท่านเหล่านี้แต่เราไม่เห็นอีกแล้วครับแม่ไม้มวยไทยบัวขาว ก็ดังสุดแล้วครับแต่ยังไม่ครบเครื่อง ยังไม่ครบเครื่องถ้าคนรุ่นท่านรัฐมนตรีคนรุ่นท่าน เสน่ห์รุ่นผมจะต้องรู้จักพวกประเภท อภิเดชสิทธิรัน นี่ก็จอมเตะบางนกแขวก วิชาน้อยพรทวี พุทธล้อเหล็กอังคารล้อไม้เอ๊ะ ไม่มีไม่มี
<laughs> เดี๋ยวจะไปพฤหัสล้ออะไรดี
เห็น อ๋อเห็นมีพุทธก็ต้องมีอังคาร มีอดุลศรีโสธรเดชฤทธิ์สิทธิอนุชิตมันต้องมันต้องมีจุดขายมันต้องโชว์แม่ไม้มวยไทยนี่ไม่ใช่กอดกันตีแต่เข่าตีแต่เข่าแล้วก็บอกขุนเข่าไร้น้ำใจมึงไร้น้ำใจอะไรมึงไม่เคยชกเลยตีแต่เข่ากอดกันตีเข่ากอดกันตีเข่ามันไม่ได้โชว์แม่ไม้มวยไทยมวยไทยมีห้ายก ก็จริงฮะแต่ผมว่าเหลือยกเดียวก็พอครับ
เอายกไหนดีครับ
ยกยกเดียวฮะ ท่านลองนึกดูนะครับสามยกมันยังเนี่ย มันแทบไม่ชกเนี่ย ไม่ได้ทำตุ๋ยอะไรเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันชกจริงๆอะยกสี่ชกเสร็จพอยกห้าติดชึ่งรอเวลา เพราะมันจะเอาชนะกันเท่านั้นเอง แล้วก็แล้วก็ชิงเงินรางวัลไม่เคยโชว์แม่ไม้มวยไทยไม่ได้โชว์หนุมานถวายแหวนไม่ได้โชว์หักงวงไอยราไม่ได้โชว์นารายณ์บั่นเสียนไม่มีแม่ไม้ ยิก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  ไอ้นี่มันลิงจับหลัก ไม่ใช่อะไรเลยเพราะนั้นต้องสังคายนานะครับ